ก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยเรื่องแผนอัปเดตกันนะครับ อนาคตนะครับอันใกล้นี้ นะครับ แผนอัปเดต ของ sea ก็ จะมีไม่เยอะ จะมีไม่มากนะครับแผนอัปเดต รายละเอียดเราก็มาดูกันนะครับว่า มันจะมีอะไรกันบ้าง อันแรกเลยนะครับที่ ของ sea ก็ ที่จะอัปเดตนะครับ อันนี้ก็ขอบอกไว้ก่อนนะว่า เป็นข้อมูลส่วนตัวของผมเฉยๆที่คาดการไว้นะครับ ทางทีมงานอาจจะมีอัปเดตเปลี่ยนแปลง ได้ตลอดเวลานะครับดังนั้น ก็ ให้ฟังจากทีมงานเป็นหลักนะครับให้เชื่อจากทีมงานเป็นหลัก เพราะว่าสิ่งที่ผมจะบอกไปนี้ก็คือตามความคิดตามรายละเอียดที่ผมดูจากเซิร์ฟต่างๆนะครับว่า ของ sea ของ global มันควรจะไปในแนวทางไหน เริ่มจากอันแรกนะครับ สิ่งที่จะอัปเดตใกล้ๆนี้นะครับของ sea ก็จะเป็นเกี่ยวกับ อุปกรณ์ของเล่นนะครับ ก็คือของเล่นต่างๆที่ได้จากการสะสมไอเทมคอลเลกชันนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าจีนให้ดูแป๊บหนึ่ง นี่ครับก็จะมีการอัปเดตของเล่นนะครับ ของเล่นที่ได้มาจากการสะสมไอเทมคอลเลกชันในแต่ละแผนที่นะครับ ก็จะมีการอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาให้นะครับสำหรับ แผนในอนาคตของ sea นะ ก็ จะมีของกิฟเฟนนะครับกิฟเฟน Underground นะครับ ของ ท่อน้ำของพายอน ของไอเคิร์ฟพีระมิดโอวิลเลตนะครับ ก็จะมีการอัปเดตของเล่นเข้ามาให้นะครับเมื่อเรา สะสม item collection นั้นครบถ้วนนะครับ ดังนั้นใครอยากได้ของเล่นก็ให้ไปสะสม item collection ตามแผนที่ต่างๆให้ครบถ้วนเลยนะครับ ผมไม่รู้นะว่า sea เข้าหรือยังอันนี้ เพราะว่ารายละเอียดของ sea ยังไม่ได้ตามเท่าที่ควร ในส่วนต่อไปนะครับที่จะมีการปรับ ในอนาคตของ sea นะ ก็จะเป็นเรื่องMonster Lab นะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็น Monster Lab นะครับที่จะมีปรับนะครับ จากเดิมจะมี 6 จากเดิมมี 6 นะครับ 1 2 3 4 5 6 นะครับ มี 6 แผนที่ให้เราเลือกเล่น นะครับ เมื่ออัปเดตไปแล้วก็ จะเหลือแค่ 4 นะครับ เหลือแค่ 4 แผนที่ เดี๋ยวขอวาร์ปกลับเมืองแป๊บนึงนะครับแล้วก็จะให้ดูภาพของ Monster Lab ที่จะมีอัปเดตในอนาคตของ sea นะครับ ก็ Monster Lab ก็จะเหลืออยู่แค่4นะ4 dungeon นะครับ ยังเข้าได้ 6 ครั้งเหมือนเดิมนะครับใช้ stamina เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ item ก็จะมีมากขึ้นนะครับได้ EXP เพิ่มขึ้น ก็จะเหลืออยู่4แผนที่เท่านี้นะครับสำหรับ Monster Lab ที่จะมีอัปเดตในอนาคต ครับ ผ่านจาก Monster Lab แล้วก็จะเป็น อะไรวะ ก็จะเป็นตัววาฮาร่ารูน นะครับ ตัววาฮาร่ารูน จะมีปรับอัปเดตนะครับ ก็จากเดิม ที่มันมีกี่ชั้นล่ะของวาฮาร่ารูนใน sea เดี๋ยวเข้าคิวไปดูกัน มาดูวาฮาร่ารูนใน sea ปัจจุบันก่อนนะครับว่า มีกี่ dungeon เข้าไปดูได้ไหมวะ ปัจจุบันก็จะมี4 dungeon นะครับ หรือ5วะ เลเวลอ๋อมี4 dungeon 40 60 80แล้วก็120นะครับ ก็จะมี4 dungeon แต่หลังจาก patch อัปเดตนะครับ ก็ จะเหลือแค่ dungeon เดียวนะครับ อันนี้นะครับก็จะเหลือ dungeon เดียวนะครับสำหรับวันฮาร่ารูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลการอัปเดตในอนาคตนะของ C นะครับ วันทาร่าโรนก็ จะเหลือด่านเดียวนะครับ แล้วก็บอส MVP กับ mini boss ก็จะมีภายใน dungeon ทั้ง 5 ตัวนะครับ สลับกันไปนะครับ รายละเอียด มันจะไม่เหมือนกันทุกคนนะครับ ก็จะมีการเวียนสุ่ม MVP กับ mini boss ภายใน dungeon นะครับ เราก็แค่ดำเนินการฆ่าบอสใน dungeon ให้จบก็จะได้รับไอเทม นะครับ ไอเทม drop จากบอสรางวัล จากวันทาร่ารูนตามปกตินะครับ เพียงแต่ว่าเราไม่ต้องเข้า4 dungeon นะครับ ตั้งแต่เลเวล40 80 10 120 เราเข้าเพียง dungeon เดียวก็จบแล้วนะครับ อันต่อไปก็ จะเป็นการยกเลิก นะครับ ยกเลิกตัวนี้ Silver Medal นะครับ ในอนาคตของ C จะมียกเลิกแน่นะครับ อาจจะ อัปเดตสิ้นเดือนนี้มั้งตัวนี้นะครับ ก็รอติดตามประกาศทางการนะครับหน้าเพจ ก็ ยังไม่ต้องเชื่อผม 100% นะเพียงแต่ว่า บอกพูดคุยรายละเอียดในอนาคตกันนะครับตอนนี้ ถ้าจะเชื่อ 100% ก็ดูประกาศทางการนะครับ จากหน้าเพจนะครับ อนาคตก็ Silver Medal ก็จะถูกยกเลิกไปนะครับ ใครสะสม Silver Medal ไว้เยอะๆนะครับ ก็ เอามาแลกเปลี่ยนเป็นไอเทมได้นะ เนี่ยครับตัว Silver Medal ก็ จะกลายเป็นร้านค้านะครับ ให้เราแลกเปลี่ยนนะครับ เราจะแลกเปลี่ยนเป็นเงิน เป็น Gold Medal แล้วก็เป็นตัวชาร์จได้ด้วยนะครับ ใครอยากแลกอันไหนก็สะสมไว้เยอะๆแล้วกันนะครับเตรียมตัวแลกไว้ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องการยกเลิก ตัว บัตรเพื่อนใช่ป่ะหรือ friendship ยังไม่มีมั้งตัว friendship ตัวบัตรม่วงๆน่าจะยังไม่มีนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ลง ยังไม่ได้ มีเพื่อนช่วยในการทำ quest ต่างๆมันก็เลยยังไม่ได้ ถ้าเป็นบัตร friendship อะครับ friendship ก็จะยกเลิกเหมือนกันนะครับใน patch ต่อไป แป๊บนึง หาบัตร friendship แป๊บหนึ่งนะ ตัวนี้ครับบัตร friendship ที่จะยกเลิกในอนาคตของฟรีนะครับ เมื่อยกเลิกแล้วเราต้องทำยังไงนะครับเราก็ใช้งานมันให้หมด เพราะว่าบัตรตัวนี้ก็จะเป็นคลังแลกเปลี่ยนเหรียญโมล่าให้เรานะครับ ก็สามารถแลกได้ตามปกตินะครับ ใครมีเยอะก็เก็บไว้แลกกันละกันนะครับในส่วนนี้ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการหาเหรียญโมล่าคอนนะครับเนื่องจากบัตร friendship จะถูกยกเลิกนะครับ การหาเหรียญโมล่าคอน นะครับก็จะหาจากตรงนี้ นะครับ หาได้จากตัว Deacon System นะครับคือการทำ quest รายวันนะครับในของ Deacon นะครับทำ quest ป้าย quest รอยแยกนะครับ หรือไม่ก็ฟาร์ม15 นาทีนะครับแล้วก็ อันนี้น่าจะส่งสัตว์เลี้ยงมั้งนะครับ วันต่อวันจะได้10ต่อวันจะได้12เหรียญนะครับสำหรับโมล่าคอน นะครับ ในส่วนตรงนี้เราสามารถหาได้จากที่ไหนอีกนะครับก็ สามารถซื้อได้จากร้านค้านะ ร้านค้าที่พอนเทล่า สวัสดีครับ อ๋อบัตรกิจกรรมใหม่อันไหนครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ หลังจาก บัตร friendship ผู้ยกเลิกไปนะครับก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เราสามารถ หาโมล่าคอนได้จากตัวเนคอน system นะครับก็คือทำ quest รายวันของเนคอนเนี่ย ต่อวันจะได้12เหรียญนะครับแล้วก็ซื้อจาก NPC นะครับ ก็คือ 50,000 ต่อ1เหรียญนะครับ